พื้นร้าวจากการเทคอนกรีตทับหน้าไม่ถูกวิธี คุณอาจคิดไม่ถึงไปดูกันค่ะว่าทำยังไงถึงจะแก้ไขได้ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องกับคุณแป้ง รายการที่จะทำให้เรื่องวัสดุก่อสร้างครบจบที่คุณแป้งนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แป้งก็อยากจะให้ทุกคนติดตามคลิปนี้ให้จบนะคะเพราะว่าถ้าคุณดูไม่จบเนี่ยคุณอาจจะพลาดเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการก่อสร้างที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้ค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันเลย แผ่นพื้นร้าวจากการเทคอนกรีตทับหน้าไม่ถูกวิธี ไปค่ะ ไปดูกันว่าจะแก้ยังไง ข้อ1นะคะ การเทคอนกรีตทับหน้า จะต้องเทบนคาน หรือเทบนค้ำยันชั่วคราวเท่านั้นค่ะ ขอย้ำนะคะ ว่าจะต้องเทคอนกรีตทับหน้าบริเวณคานเท่านั้น และอย่าให้ห่างจากคานมากเกินไป และที่สำคัญนะคะ จะต้องเทคอนกรีตทับหน้าบริเวณคานปริมาณน้อยๆแล้วค่อยเกลี่ยออกไปค่ะ ในกรณีของการยิงปั๊มนะคะ จะต้องเจาะท่อคอนกรีตนะคะ บริเวณที่คานนะคะ แล้วก็อย่าให้คอนกรีตทับหน้านะคะ ไหลออกมาปริมาณที่มากเกินไปค่ะ ต้องคอยยั้งเอาไว้นะคะพูดง่ายๆนะคะ ต้องสร้างภูเขาของคอนกรีตทับหน้านะคะ แบบกองเล็กๆก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเกลี่ยออกไปนะคะ ต้องมีการแบบหยุดเครื่องแล้วค่อยๆเคลื่อนงวงของเครื่องยิงปั๊มนะคะ ไปตามแนวคานแล้วก็ยิงต่อนะคะ แล้วก็เกลี่ยก่อนแล้วค่อยไปต่อนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้นะคุณอาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะ เพราะว่าแบบคอนกรีตทับหน้าไหลออกมาเยอะเกินไป แผ่นพื้นร้าวรับน้ำหนักไม่ไหวค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ว่าแผ่นพื้นสำเร็จรูปจะรับน้ำหนักตามรายการคำนวณจริงได้ก็ต่อเมื่อแผ่นพื้นและคอนกรีตทับหน้ารวมเป็นเนื้อเดียวกันเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การยิงคอนกรีตทับหน้า โดยการใช้เครื่องยิงปั๊มแต่ต้องมีการระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ เพื่อไม่ให้แผ่นพื้นแตกร้าวค่ะ ข้อ 2 นะคะ การเข็นรถเข็นคอนกรีตทับหน้า จะต้องมีไม้กระดานรองนะคะ อย่าเข็นล้อของรถเข็นคอนกรีตทับหน้านะคะ บนแผ่นพื้นสำเร็จรูปตรงๆ ไม่อย่างนั้นนะคะ อาจจะเกิดความเสียหาย แผ่นพื้นอาจจะร้าวหรือว่าแตกร้าวได้ค่ะ โดยเฉพาะแผ่นพื้นที่ยังไม่ได้มีไม้ค้ำยันนะคะ จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะข้อ 3 นะคะ ของที่หนักมากๆนะคะ ห้ามวางบนแผ่นพื้นสำเร็จรูปโดยตรงค่ะ เอ๊ะ เช่นอะไรบ้าง เช่นอิฐมอญที่เตรียมไว้ก่อกำแพงค่ะที่สำคัญนะคะ ต้องหาแผ่นไม้กระดานนะคะ วางบนคาน แล้วค่อยเอาอิฐมอญที่แป้งพูดถึงเมื่อกี้นะคะ วางตรงตำแหน่งคาน อย่าวางตรงแผ่นพื้นสำเร็จรูปตรงๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกระจายน้ำหนักไม่ดีค่ะ มองเห็นภาพชัดเจนขึ้นไหมคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณอาจจะเคยได้ยินคำโฆษณาที่บอกว่าแผ่นพื้นละเหลี่ยมสามารถรับน้ำหนักได้โดยไม่ต้องค้ำยัน ใช่ค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ตามรายการคำนวณนะคะ ก็คือสามารถรับน้ำหนักของคอนกรีตทับหน้าที่ยังไม่แข็งเนี่ยได้ประมาณ 120 กิโลกรัมต่อตารางเมตร ถ้ามากกว่านี้เนี่ยวิศวกรเขาไม่รับรองนะคะ ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะคะทุกคน เพราะว่าแผ่นพื้นท้องเรียบหรือแผ่นพื้นลอนเหลี่ยมเนี่ยก็เป็นเพียงแค่แผ่นพื้นธรรมดาธรรมดาพื้นทั่วๆไปเท่านั้นเองค่ะ ขอเพียงทุกคนนะคะระมัดระวังในการเทคอนกรีตทับหน้า แค่นี้ก็หมดปัญหาแผ่นพื้นแตกร้าวเสียหายอีกต่อไปแล้วค่ะ อย่าลืมนึกถึงบริษัท DCON Products จำกัดมหาชน The Blueprint for Living Creation ต้นแบบแห่งการสรรสร้างคุณค่าที่อยู่อาศัยจำหน่ายสินค้าคุณภาพมาตรฐานสากลระดับโลกกันเลยทีเดียว แถมยังอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอีกด้วยนะคะ แถมยังมีสาขาทั่วไทยเลยนะคะ จัดส่งรวดเร็วตรงเวลา เพราะหัวใจของเราก็คือการขนส่งค่ะ รอช้าทำไมคะ รีบโทรมาเลยค่ะ 02-937-3312 หรือ add Line @dcongroup นะคะอ๋อแล้วถ้าเกิดใครมีคำถามนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และพบกันใหม่นะคะ กับเล่าเรื่องกับคุณแป้ง ทุกวันพฤหัส6โมงเย็นอย่าลืมนะคะ แป้งเข้าใจได้ คุณก็เข้าใจได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย